ครับสวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Fishing by Style WS วันนี้ จะมารีวิวหรือมาเปรียบเทียบ การซื้อรถยนต์นะครับวันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องตกปลานะครับ แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งในยานพาหนะที่เรานำไปตกปลานะครับเพื่อน เดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น รถกระบะ Toyota Revo นะครับ Revo Mid 2.4 Preeruner นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเซลล์จะไม่ค่อยแนะนำว่า ชุด accessory ต่างๆ ชุดเทคโนโลยีที่ติดตั้งมากับรถ สมรรถนะของรถเซลล์จะไม่ค่อยแนะนำนะครับ คือผมจะมาพูด ใน เชิงที่ว่า มันคุ้มไหมกับราคาที่เราต้องจ่ายไป800,000แล้วสิ่งที่ได้มา วันนี้เราจะพูดเรื่องนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาดูกัน ส่วนแรก อ่ะกล้องใกล้เลย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไมค์เสียงจะได้เข้าหน่อย ส่วนแรกก็คือไฟนะครับไฟ ของ Toyota Revo 2022 นะครับ ตัวนี้จะเป็น Bi Beam LED นะครับ ตรงนี้จะเป็น หลอด LED นะครับ Guide Lighting ไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น Bi Beam LED นะครับ แล้วก็จะมี ชุดไฟตัดหมอกนะครับ ตรงนี้เป็นสปอตไลท์ ซึ่งเป็น LED นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียม ก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะให้ดูข้างหน้า ซึ่งตัวนี้จะเป็นFollow Me Home ด้วยนะครับ ตัวนี้มีระบบหน่วงไฟเวลาเราจอดดับเครื่อง ชักลูกกุญแจออก ไฟก็ยังจะติดอยู่สักประมาณ1นาทีถึง3นาทีประมาณนี้ครับ ให้เราเดินหรือหาอุปกรณ์สิ่งของได้ ส่วนด้านข้าง กระจกตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ พอมารุ่นหลังๆนี้โตโยต้าจะเป็นกระจกโครเมียมแล้วนะครับ ก็จะมี ลายไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ บอก กุญแจ มือจับตรงนี้คือซื้อใส่เพิ่มนะครับ เพื่อนๆถ้าไม่ใส่มันก็จะลายนะครับมันก็จะมือจับจะเป็นโครเมียมนะครับ ซึ่งกุญแจก็เป็นอัตโนมือปกติอยู่นะครับ จะไม่มี keyless นะครับ ตัวนี้ ออปชั่นไม่มี keyless แล้วตัวนี้ ช่วงล่างเขาจะปรับปรุงใหม่นะครับToyota Revo 2022 เนี่ย จะเป็นช่วงล่างปรับปรุงใหม่ก็คือPrerunner Super Flex Suspension นะครับตัวนี้ ซึ่งจริงๆก็จะเกี่ยวกับแหนบอะครับแหนบเขาจะเปลี่ยนโฉมใหม่ใช้เหล็กตัวใหม่ทำแล้วก็ ปรับโครงสร้าง การจับถนนเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้ครับ รุ่นนี้ เป็นรุ่น Mid นะครับPrerunner รุ่น Mid Toyota Revo ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นท่อลำแสงนะครับ เป็นหลอด LED เขาเรียก Guide Lighting เป็นท่อลำแสง ตรงนี้ก็จะเป็นหลอดไส้เหมือนเดิมนะครับ เป็นฮาโลเจน เหมือนเดิม แต่ไฟถอยเนี่ยจะเป็น LED ครับ ตรงนี้สติกเกอร์อะไรต่างๆ ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีที่ได้มาว่ามันคุ้มไม่คุ้ม กับ800,000ให้ก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจซื้อนะครับ เราจะยังไม่พูดถึงเรื่องสมรรถนะในการขับขี่การทรงตัวการเกาะถนน อันนั้นเดี๋ยวไว้ตอนท้ายเดี๋ยวผมจะพูดดีกว่า นี่ครับเทคโนโลยีที่ได้มาก็คือ หนึ่ง จะมีเซ็นเซอร์ครับเซ็นเซอร์กะระยะในการถอยนะครับ มันจะอยู่ประมาณ 45 เซนติเมตรหรือ 50 เซนติเมตรเนี่ยมันจะร้องดังมากนั่นหมายถึงว่าระยะประชิดเขาจะแจ้งเตือนนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะขึ้นหน้าจอชัดเจนนะครับ ว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งไหนใกล้วัตถุ แล้วก็สองก็จะมีกล้องถอย กล้องถอยเนี่ย จริงๆก็คือทางจอภาพแหละ มันก็ไม่ได้ชัดละเอียดในระดับ 4K หรือ Full HD นะครับ แต่ก็ ชัดในระดับหนึ่งอ่ะ อันนี้คือพูดให้เห็นข้อแตกต่าง เรื่อง อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ได้มานะครับ เกี่ยวกับความปลอดภัยด้วย safety ที่เหลือเราจะมาดูเรื่อง safety กัน รุ่นนี้ที่แตกต่างเลยก็คือ รุ่นนี้เป็นเบาะหนังนะครับ หนังสังเคราะห์นะครับ ซึ่งถอดออกซักล้างได้นะครับ จะมีซิป แล้วที่สำคัญเป็นไฟฟ้านะครับ มันจะเป็นเบาะไฟฟ้า ปรับได้ ถ้าตามหลักที่ผมนับนะ ผมนับปรับได้ สี่ทิศทางหรือห้าทิศทางนะ อย่างสมมุติว่าดึง ถอยแล้วก็ดึงเดินหน้า ผมจะนับเป็นหนึ่งนะ ดึงถอยดึงเดินหน้า ผมจะนับเป็นหนึ่งอ่ะกล้องมาใกล้ๆเลย แล้ว ยกขึ้น ยกลง ผมจะนับเป็นสองเนี่ย เดินหน้าถอยหลังหนึ่งละยกขึ้นยกลงเป็นสองแล้วก็กระดกตูด กระดกหน้า ผมก็จะนับ เป็น3แล้วก็ เอ็นเบาะพิง เอ็นขึ้นเอ็นลง ผมก็จะนับเป็น4นับเป็น4นะครับผมจะนับแบบนี้นะครับแต่จริงๆไอ้กระดก ขึ้นกระดกลงเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย จริงๆมันต้องนับแยกครับเพราะว่ามันขึ้นลง ข้างหน้าแล้วก็ขึ้นลงข้างหลังมันแยกกันจริงๆก็น่าจะได้ประมาณ5หรือ6กันแหละแต่ผมจะนับแบบนี้แล้วกันอันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ สาระสำคัญคือตัวนี้จะมีระบบกุญแจ Immobilizer นะครับ Immobilizer ซึ่งแตกต่างจาก NT หน่อยนึงคือมันจะมีระบบโจรกรรมนะครับเพื่อน อันนี้ก็คือเกี่ยวกับความปลอดภัยนะ สำหรับตัวยานยนต์เองแต่ความปลอดภัยเรื่องการขับขี่เราจะมาพูดถึงละ ต่อไปคือ อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูที่จอนะถ่ายตรงนี้ก่อน ตรงเรือนไม้นะอ่ะพอเปิดขึ้นมาเพื่อนจะเห็นรูปรถเลื่อนไถล อ่ะ นั่นนะครับ นั่นหมายถึงว่ารถรุ่นนี้ มันมีระบบ traction control ก็คือ TRC แล้วก็ VSC สองระบบนะครับแต่จริงๆระบบนี้มันจะคู่กันมาครับ คือถ้ามี traction control มันก็จะมี VRC อยู่แล้ว VRC นี่คืออะไร VRC ก็เกี่ยวกับพวกการลื่นไถลการล้อหมุนฟรี การรถปัด แต่ TRC ก็พวก มันเหมือนกันนะครับแต่มันจะมีระบบที่ว่าอะไรรถไปลากรถ ลากเรือลากอะไรที่ว่าต่อพ่วงอ่ะรถมันจะส่ายตูดช่วงท้ายช่วงอะไรอ่ะมันจะมีระบบควบคุม ข้อดีของมันคือ โตโยต้าเนี่ย มันชอบล่อน ถ้าเป็นยกสูงนะถ้าเป็นตัวเตี้ยมันแก้ง่ายครับผมเข้าใจคือ สำหรับเพื่อนๆที่จะตัดสินใจซื้ออันนี้มันเรื่องจริงคือจริงๆอ่ะผมมีรถหลายคันนะผมจะไม่เอารถคนอื่นมาพูดจริงๆที่บ้านผมก็ใช้อีซูผมก็ใช้มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป มาด้าผมก็ใช้ นิสสันผมก็ใช้ มิตซูผมก็ใช้อยู่ เป็นตัวยกสูงหมดครับแม้กระทั่งทาทาผมก็ยังใช้นะครับทาทาผมก็ใช้แต่ที่ยังไม่มีก็คือฟอร์ดนะ แต่ถามว่าผมเคยขับขี่ไหม ผมขับขี่ผ่านมาหมดแล้วแต่ผมจะไม่พูดถึงผมจะพูดถึงเฉพาะผมที่ รถที่ผมซื้อมาใช้นะอ่ะตอนนี้คือผมพูดเฉพาะเรื่องโตโยต้า เราจะไม่เปรียบเทียบว่า ยี่ห้อไหนใช้ดีไม่ดีนะ เอาเป็นว่าให้เรารู้ข้อมูลก่อน ส่วนมากเซลล์จะไม่ค่อยแนะนำครับเพื่อน เซลล์จะแนะนำว่าเนี่ยลูกค้าไปซื้อ ลูกค้าก็ชอบบอกว่า มีเงินเนี่ยเงินประมาณเนี้ยเงินน้อย แล้วออกตัวไหนได้บ้างอยากผ่อนถูกผ่อนถูก เซลล์ก็จะ ไปแนะนำ Entry ครับ อันนี้อยากให้ทางศูนย์บริการโตโยต้านะครับ ปรับปรุงทัศนคติ ใหม่นะครับ ให้ความปลอดภัยกับลูกค้าด้วย บางครั้งเพิ่มตังค์อีกนิดหน่อย ก็ได้ความปลอดภัยเพิ่มขึ้น เราอย่าไปคิดว่า เอ๊ะลูกค้าต้องการเท่านี้ ไม่หรอกครับ จริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยถ้าไม่มีตังค์เขาไม่ไปออกรถหรอกครับ แต่เขาแค่ต้องการประหยัดครับ ที่เหลือมันอยู่ที่เซลล์ครับ จะแนะนำถ้าเซลล์แนะนำให้ความรู้ในด้านสมรรถนะของรถยนต์ ผมเชื่อว่า ลูกค้าน่ะต้องซื้อรุ่นที่มันมีระบบ safety นะ เพิ่มขึ้นแน่นอน เพราะว่า รุ่นที่ไม่มี safety มันไม่ใช่ว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับ แต่การขับขี่มันต้องใช้ความระมัดระวัง ใช้ฝีมือมาก บางครั้งอ่ะ มันก็พลาดได้ครับ ถึงมีฝีมือขนาดไหนมันก็พลาดได้แต่ถ้าเกิดมันมีระบบ ช่วย แน่นอนครับความปลอดภัยมันก็ต้องสูงกว่ากัน แต่ไม่ใช่100%นะครับ ทุกอย่างไม่ใช่100%อยู่ที่ตัวคนขับครับ และการตัดสินใจ แล้วรุ่นนี้ก็แตกต่างของมันคือ เดี๋ยวมาให้ดูตรงนี้มั่ง เดี๋ยวกล้องจับตรงนี้ ตรงเรือนไม้ตรงนี้มันจะมีรูปพวงมาลัยนะครับ ที่ว่าตกใจ เดี๋ยวผมจะพูดตรงนี้ ตรงนี้คือ พวงมาลัยแปรผันนะครับ ตัวนี้นอกจากจะเป็นพวงมาลัยน้ำมันหรือ power high power ธรรมดาแล้ว มันยังมีระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะครับเขาเรียกพวงมาลัยแปรผัน มันจะปรับเปลี่ยน ไปตามความเร็วของรถนะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันตรงไหน อันนี้ผมจะพูดเรื่องข้อดีของมันก่อนนะ เพราะปกติแล้วโตโยต้ามันจะเป็นรถที่ชอบวอกแวก ยิ่งเป็นพวงมาลัยน้ำมันปกติเลย รถยิ่งวิ่งเร็ว ยิ่งต้องเหนื่อยกับการควบคุมนะครับ เพราะว่า มันชอบวอกแวก แต่พอมีตัวนี้ขึ้นมา ข้อดีของมันหนึ่งก็คือมันช่วยครับ ช่วยให้เราขับขี่เมื่อยน้อยลง เพราะว่าพวงมาลัยมันแปรผันมันจะทำให้หนักหน่วงขึ้น แล้วก็ การวอกแวกของรถยนต์ก็จะควบคุมได้ง่ายดีขึ้น มันจะนิ่งขึ้นอ่ะพูดง่ายๆดูเหมือนจะนิ่งขึ้น แล้วก็ระบบ TRC เนี่ย ไอ้ที่ว่าการล้อ หมุนฟรีหรือล้อเลื่อนถลายเนี่ย เพื่อนๆสามารถปิดได้นะครับ เพื่อนอย่างสมมุติว่าเราไปวิ่งบนทาง ที่ว่าเป็นขี้เลนอะลื่นๆอะ ข้อเสียของมันก็คือเพื่อนจะไม่สามารถ ผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปได้นะครับ เพื่อนมันจะไปได้ยาก เพราะว่ารถเนี่ย พอเกิดล้อหมุนฟรีปุ๊บระบบมันจะทำงาน ให้เพื่อนเข้าใจตรงนี้ก่อน ระบบมันจะทำงาน มันจะไป soft เครื่องยนต์ลงนะครับ กล่อง ECU มันจะไป เบาเครื่องลงแล้วเหมือนรถจะไม่มีกำลังนะครับ เพราะรถมันจับได้ว่าเนี่ยล้อหมุนฟรีอยู่ ให้เพื่อนเข้าใจตรงนี้ด้วย แต่ เราปิดตรงนั้นอ่ะ แต่เราไม่ต้องกดแช่นะ มันจะมีเปิดได้2ขยักปุ่มเดียวแหละ ถ้าเรากด1ปิด1ติดครั้งเดียว มันจะปิด การล้อหมุนฟรี แต่ถ้าเกิดเรากดแช่ มันจะปิดTRC ไปด้วยนะครับ คือ traction control traction control เนี่ย เอาไว้นะครับ traction control มันเหมาะสำหรับ ทางที่ว่าต่างระดับกันสูงๆต่ำๆล้อชอบลอยอ่ะล้อแขวนล้ออะไรเงี้ย traction control มันจะช่วยเพื่อนๆได้ครับ คือพอมันรู้ว่าล้อฝั่งหนึ่ง แขวน แล้วล้อฝั่งที่แขวนเนี่ยมันจะฟรี กล่อง ECU มันจะทำการประมวลแล้วมันจะเบรกไอ้ฝั่งที่หมุนฟรีเนี่ย ให้มันหนักขึ้น แล้วมันก็จะยิงไปอีกฝั่งหนึ่งที่ล้อไม่หมุน ให้มันหมุน มันจะทำให้เพื่อนผ่านอุปสรรคไปได้ง่าย อันนี้คือข้อดีของมันละ แล้วทีนี้ ที่เหลือมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับ นอกจากว่าข้างในมันจะเป็นเบาะหนังแล้วก็ลำโพงเครื่องเสียงเนี่ยเป็น4ตัว แล้วรุ่นมิดที่แตกต่างมาก็คือ เป็นจอ LED ตัวเดียวกันกับพวก Fortuner นะครับเพื่อน มันจะต่างกันกับ NT นะ แล้ว ความปลอดภัยในช่วงหน้าก็จะมี เซ็นเซอร์กะระยะให้ ซ้ายกับขวานะครับ2จุดนะครับ ข้างหลัง4จุด ซึ่งมันก็จะแสดงผลที่หน้าจอเหมือนกันว่าฝั่งไหนใกล้วัตถุ ฝั่งไหนใกล้วัตถุมันก็จะขึ้นหน้าจอให้เราบอก อันนั้นก็คือข้อดีส่วนกระจกมองหลังก็เป็นปรับอัตโนมือปกติอะครับ คือ ไม่ได้ลดแสงสะท้อนใดๆทั้งนั้น เหมือน ค่ายอื่นทั่วๆไปครับ ซึ่งกระจก ข้างหลังก็สามารถเปิดได้นะครับ ซึ่งแคปรุ่นนี้เปิดได้ก็โอเคครับที่เหลือคือ ตามนี้เลยครับ ส่วนหัวเกียร์ก็จะปุหนังมีโหมด power โหมด eco แล้วก็โหมด manual นะครับ มันวิ่งได้3โหมดนะครับ ถ้าเราปิดหมดเลยก็คือ manual วิ่งได้ปกติ ส่วนช่องเสียบก็จะมี USB 1 ช่อง แล้วก็ ช่องเสียบ outlet นี้2ช่องนะครับ12 โวลต์มี2ช่องที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับอยู่บล็อกวางแขนก็ ข้างในไม่มีอะไรครับปกติแต่ก็จะดีหน่อยตรงที่ว่าปูหนังมาทำความสะอาดง่ายส่วนลำโพงก็จะวางอยู่ตรงนี้ซึ่งใกล้ขามากนะครับจริงๆผมว่ามันใกล้ขามาก ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก้าวขึ้นก้าวลงมันชอบเตะ อันนี้คือข้อเสีย ผมติเลย ที่เหลือ การขับขี่ผมจะมาพูดถึงสมรรถนะในการขับขี่ผมรู้สึกได้เลย ซึ่งโตโยต้าซึ่งผมขับมา2รุ่นนะรุ่นหนึ่งเป็น Entry ยกสูง Preeruner เหมือนกันนี่แหละอีกแต่รุ่นนี้เป็นรุ่น Mid Entry กับ Mid ต่างกันอยู่อย่างหนึ่งคือระบบเบรกครับผมลืมพูดให้เพื่อนๆฟังไปว่าระบบเบรก Entry ก็จะเป็นระบบเบรก ABS กับ BD ซึ่ง ABS ก็คือ การป้องกันการล็อก ล้อตาย BD ก็คือ การเสริมแรงเบรก เขามีแค่2ตัวให้เพื่อนๆสังเกตดู ตามที่ผมขับนะEntry ยกสูงเหมือนกันนี่แหละ จังหวะที่เรา test เบรกผมจะ test เบรกผมจะลองเหยียบเบรกดู เบรก Entry เนี่ยคือ ABS กับ BD แค่2ตัวเนี่ย หน้าทิ่มตูดกระดกนะครับเพื่อนสังเกตง่ายๆเลยพอเราเหยียบเบรกปุ๊บหน้าจะทิ่มตูดจะกระดก เหมือนกับว่าเบรกอยู่ดีเกินไปแต่ มันจะขาดไปอย่างหนึ่งซึ่งรุ่น Mid เขาจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกคือ EBD คือกระจายแรงเบรกทั้ง4ล้อ อันนี้คือข้อดีตามที่ผมสังเกตดูพอเราเบรกปุ๊บหน้าจะไม่ค่อยทิ่ม ตูดจะไม่ค่อยกระดกไอ้ตรงเนี้ยมันมีข้อดีตรงไหนเพื่อนๆรู้ไหม ให้เพื่อนๆสังเกตดูเวลาเข้าโค้งพอเราไปด้วยความเร็วเราก็จะชะลอคนน่ะชอบ ไปถึงโค้งก็จะชะลอแล้วก็จะแตะเบรกบ้างแต่ถ้าเกิดแตะเบรกแล้วหน้ามันทิ่มตูดกระดกเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยก็เรียกตูดสะบัดออก ที่เห็นกันหลุดโค้งกันบ่อยๆคือตูดสะบัดออก อันนี้คือข้อเสียนะครับจริงๆรุ่น Entry Toyota ก็น่าจะติด ตั้งระบบเบรก EBD มาให้ด้วยนะครับถึงจะไม่ได้ใส่เทคโนโลยีอะไรที่สูง ขึ้นมาอีกมากมายก็แค่ระบบเบรกก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาให้มันก็อาจจะช่วยลดอุบัติเหตุได้ลงอีกบ้างเพราะอย่าลืมครับว่า Toyota เนี่ย เครื่องยนต์150 cc ไอ้150แรงม้าเท่ากันหมด กับยี่ห้ออื่นนะสมมุติว่า เท่ากับยี่ห้ออื่นแต่แรงบิดเขา ต่างครับ อันนี้ต่างเห็นได้ชัดอย่างยี่ห้ออื่นอยู่ประมาณ300กว่านิวตัน แต่ Toyota 400 นิวตันครับเพื่อน ถามว่ามันต่างกันตรงไหนอะแรงบิดกับแรงม้าต่างกันนะครับแรงม้าคือกำลังของเครื่องยนต์ที่ทำงานได้เต็มที่คือ150แรงม้าสมมุติ แต่แรงบิดเนี่ย มัน สามารถเรียกแรงม้าได้ตั้งแต่ที่ว่าแรงบิด รอบต่ำๆ เพราะอะไรเพราะแรงบิดเขาเยอะไงอย่างโตโยต้าเนี่ย บางคนอ่ะ ขี่150แรงม้าเหมือนกันแต่ต้องไปรอรอบถึง 1,800 1,800 ไปถึง 2,600 2,800 แต่โตโยต้าไม่ต้องครับเพื่อน โตโยต้าแค่ 1,400 ก็ไปแล้วครับ150แรงม้า มันถึงดูคล้ายๆกับว่ามันแรงกว่ายี่ห้ออื่นแต่จริงๆไม่ใช่นะครับมันแรงม้าน่ะเขาวัดมาแล้วทางเทคโนโลยีทาง วิศวกรเขาตรวจสอบมาแล้วแรงม้ามันเท่ากันก็คือกำลังเครื่องยนต์เท่ากันแต่ต่างกันที่แรงบิด แรงบิดเนี่ยมันช่วยในการออกตัวเพราะอะไร เพราะการออกตัวเนี่ยรถน่ะมันเริ่มตั้งแต่แรงบิดรอบเครื่องต่ำๆไง แรงบิดเยอะ มันก็ทำให้แรงม้าขึ้นมาไวไง เนี่ยมันคือข้อดีของโตโยต้าแต่ข้อเสียคือมันทำให้ล้อปัดได้ แต่ทีนี้ ระบบ รุ่นของมิด มันมีตัวเสริมมาเยอะ มันก็เลยไม่สามารถออกตัวล้อฟรีได้นะครับเพื่อนเพราะว่ามันมีVSC กับ TRC อย่างที่ผมบอกไป เพื่อนปิดตัวนั้นมันถึงสามารถออกตัวล้อฟรีได้เพราะไม่งั้นมันจะขึ้นหน้าจอเอาเป็นว่า คลิปนี้ทำมาให้สำหรับเพื่อนๆนักตกปลาสำหรับช่อง Fishing by Style WS นะครับที่ว่าจะไปตกปลาแล้วกำลังมองหารถ ใช้งานจะไปตกปลาแบบลุยๆ โหดๆหน่อยอย่างวันนี้เนี่ย อันนี้คือรถที่ผมใช้งานมาจริงนะครับตอนนี้ อันนี้ซื้อมาเอง แล้ว ยังไม่ได้ล้างสภาพแบบนี้เลยตอนนี้ป้ายแดงป้ายขาวมาแล้วครับยังไม่ได้ถอดยังไม่ได้ติด เดี๋ยว จะพูดให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้คือเริ่มแรกจากป้ายแดงเลยนะ เนี่ย ดูที่ไมค์ ดูที่ไมค์ว่าวิ่งไปเท่าไหร่นะ อันนี้คือสภาพการใช้งานจริงนะครับเพื่อนๆวิ่งไป3,589หรือ 3,600อ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ เห็นไหม หรือประมาณนั้นอ่ะ อันนี้คือผมเติมน้ำมัน คิดเป็นเงินแล้วกันผมเติมน้ำมันอยู่ประมาณ 8,000 เพื่อน 8,000 ผมเติมน้ำมัน 8,000 ให้เพื่อนไปบวกลบคูณหารเอาแต่ผมหารดูแล้วนะคร่าวๆนะมันอยู่ประมาณ กิโลหนึ่งคิดเป็นเงินประมาณ2 บาท 20 สตางค์ประมาณนี้อันนี้คือ โหมด eco นะเพื่อนโหมด eco คือโหมดประหยัด ถามว่าโตโยต้าวิ่งโหมด eco มันทันใจไหม มันก็วิ่งไวกว่า อีซูที่ผมใช้อ่ะเพื่อน อันนี้คือผมรถผมนะ แต่รถอีซูของเพื่อนคนอื่นอาจจะวิ่งกว่าโตโยต้าคันนี้ก็ได้ อันนี้เราไม่ดราม่ากันนะ อันนี้ผมพูดเรื่องของผม ซึ่งอีซูคันที่ผมใช้ก็คือไฮแลนเดอร์เหมือนกัน แต่ ไม่ใช่ตัว 1.9 นะเพื่อน เป็น 2.5 เพราะว่าซื้อมาก่อนคันนี้ ซื้อก่อน อีซู All New นะ มันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถมันต่างรุ่นต่างทศวรรษกัน ผมจะไม่เปรียบเทียบกัน เพื่อนต้องเข้าใจ แต่จะให้มองว่าเพื่อนว่ามันวิ่งดีไหม ก็นั่นแหละ มันวิ่งดีกว่าตัวนั้นอะ คือแตะปุ๊บมันก็ออก ปูดเหมือนกัน แต่ล้อจะไม่ฟรีแค่นั้นเอง เพราะ ไม่ได้ปิดระบบ traction control อันเนี้ยอยู่ประมาณ2บาท20 สตางค์ อันนี้คือลักษณะที่การ ผมใช้งานจริงนะ ทั้งขับในเมือง ทั้งขับนอกเมืองแล้วเดินทางไกลไปกลับ 500 กิโล อันนี้ผมทำมาแล้ว ผมก็วิ่งมาแล้ว ทดสอบสมรรถนะแล้ว ก็อยู่ประมาณนี้ถามว่านิ่งไหม สำหรับ โตโยต้า ผมว่านะสำหรับผมนะ ถ้าไม่มีระบบ traction control หรือVSC นะ ถ้าเป็นตัว Prerunner นะ ยกสูง ผมว่า ให้เพื่อนซื้อรุ่นที่มีเถอะ ผมว่าเอายาก เอายากนะ กับแรงบิดที่ว่า 400 นิวตันน่ะ อันนี้คือมุมมองผมนะ แต่เพื่อนๆจะไปมองว่า เออมีก็ได้ไม่มีก็ได้ อันนั้นก็อีกมุมหนึ่งผมเรา อันนี้คือเรามาให้แง่คิดให้ประสบการณ์กัน อันนี้ผมไม่ได้ค่าโปรโมทใดๆจากทางศูนย์โชว์รูมนะครับ แต่อยากฝากให้เซลล์อ่ะ ขาย รถโตโยต้านะ ให้ข้อมูลให้ความรู้ กับลูกค้าหน่อยครับ ว่า จริงๆ รถยกสูงอ่ะ จริงๆ ต้องมีระบบความ safety ความปลอดภัยให้สูง เพราะการทรงตัวต้องการมาก ไม่เหมือนรถเตี้ยนะครับไอ้พวกเตี้ยๆเนี่ย ผมเข้าใจครับมันยังไงมันก็เกาะถนนอย่าไปโม้รถฟอร์มูล่าวันเขายังไม่ยกสูงเลย <laughs> เอาง่ายๆ ยิ่งเตี้ยเท่าไหร่ ยิ่งติดพื้นถนนเท่าไหร่ มันยิ่งทรงตัวดี เพราะว่ามันการหงายการพลิกคว่ำการแกว่งการสะบัด มันจะไม่ค่อยมี โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆก็จะนำไปตัดสินใจ ในการที่จะซื้อรถใหม่นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นหลักพลศาสตร์นะครับ หลักพลศาสตร์ที่ว่าลดเสียงลมบ้าง เพราะว่ารถพวกนี้มันสูงครับ แล้ววิ่งด้วยความเร็วเนี่ย100 105 104ถึง107ถึง108เนี่ย มันวิ่งได้ครับโตโยต้าวิ่งได้ เสียงลมมันก็จะดัง มันก็จะดังนะครับเขาก็เลยออกแบบมา ทางโตโยต้าเขาจะออกแบบมาอย่างนี้ สำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆ คนไหน ที่คิดจะมองหารถไม่ว่าจะเป็นอีซูโตโยต้ามาสด้านิสสัน หรือเป็นมิตซูหรือเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ให้เพื่อนๆ ไปมองตรงนี้ด้วยนะครับ เรื่องเทคโนโลยีเรื่องความปลอดภัยเนี่ย เพื่อนอย่ามองข้ามครับทุกยี่ห้อต้องมีครับ เพราะว่ารถยกสูง ผมเชื่อเลยว่าราคามันจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่หรอก แต่ความปลอดภัยและชีวิตทรัพย์สินของครอบครัวของ ตัวเพื่อนๆFC เอง มีค่ามากกว่าวัตถุครับ อย่าให้วัตถุไปมีค่ามากกว่า สัมพันธไมตรีน้ำใจหรือเพื่อนๆ ฝากตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับช่อง Fishing by Style WS ช่วงนี้ผม ไม่ได้มีโอกาสมาทำคลิป ที่ว่าตกปลาตีรอกตีอะไร test รอก test อะไรตกปลาให้ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็อยู่ในช่วงที่ เพิ่งออกจากกักตัวมานะครับ ฝากเพื่อนๆด้วย ครับสวัสดีครับวันนี้โอเคครับสวัสดีครับเพื่อน